สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ นี่ครับ เอาตุ้มมาทั้งหมดแปดหลังครับ วันนี้เราจะดักในอ่าง อ่าสักสี่หลังครับ แล้วก็จะลองในสระสักสี่หลัง ไปดูมาครับในสระมีรอยคนมาดักแล้ว แต่ว่าก็อยากจะลองดู ครับ เหยื่อเราก็สูตรเดิมครับ หอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่แล้วก็ไส้เดือนครับ นี่ครับ หอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่ไส้เดือนครับ ถ้าใครมีปูนะครับเอาปูทุบใส่เลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำปู ใช้ได้ครับใช้ดีด้วยครับ ครับก็ไปลองดูกันครับ หมายเราก็ ผมจะใส่ในทุ่งหญ้านู่นนะครับ นู่นกับทุ่งหญ้านู่น อ่าเดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าถ้าไม่มีคนมาช็อตมันก็มีตัวครับแต่ว่าถ้ามีคนมาช็อตมันก็ไม่มีตัวหรอกครับ เอาไปดูกันครับ จะใส่สักสี่หลังครับที่นี่ เดี๋ยวหลังแรกเราจะเอาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชม อ่ะใส่เหยื่อกันเลยครับ มีรอยย่ำอยู่นะครับนะเหมือนจะมีคนมาช็อต ไม่เป็นไรครับ มีตัวไม่มีตัวก็ว่ากันอีกที ใส่เหยื่อกันเลยครับ หมด หมดหมดเลยครับ พอแล้วครับ ตักน้ำใส่หน่อย กล้องก็ไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นครับมันแดดจัดเลย ตอนนี้มัน สิบห้านาฬิกาแล้ว เสร็จแล้วก็หาอะไรกบครับ กบให้มิดเลยครับ กบให้หน่อยครับ กันได้ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ขออนุญาตไปใส่ให้เสร็จก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับที่มาใส่เอาไว้เมื่อวานนี้ แล้วก็ใส่ ในห้วยสี่หลังครับ ใส่ในสระ ในสระ สี่สระ เดี๋ยววันนี้เราจะไปยกในสระก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ เอาไปดูกันครับ มาดูสระนี้กันครับ เคยมาใส่เที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่งแต่ใส่ไว้สองวัน ได้ปลาไหลไปสี่ตัวแล้วมันจะเหลือไหม ต้นอะไรครับเนี่ยงามๆครับ สีแดงๆนะครับ เหมือนต้นกระเจียวหรือต้นอะไรนี่แหละครับ นี่ครับ งามๆครับ ดูครับ ไปดูตุ้มกันดีกว่าครับ เมื่อก่อนใส่ฝั่งนู้นครับ โอ้น้ำลงแรงครับน้ำลงเยอะเลย หลังจากวันที่ฝนตกแรง น้ำท่วม วันนั้นที่ โทรศัพท์ผมเปียกน้ำท่วม น้ำท่วมบ่อเลยนะครับ มีน้ำลงแรงมากครับน้ำลงเยอะเลย มาลุ้นครับ ลุงแก ปลูกเผือกตรงนู้นครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นนะครับ ลุงแกปลูกเผือกอยู่ตรงนั้นนะ มาลุ้นครับ มีแต้มมีตัวไหม เดี๋ยวมันจะลงมาใหม่ครับก็เลยมาลองใส่ดู โอ้มีตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งมีสองตัวแต่ตัวไม่โตเท่าวันนั้นครับ สองตัวครับ นี่ครับ ตัวก็ใหญ่กว่ามาคูณอยู่ แต่ตัวเล็กลงครับน่าจะหมดตัวแล้วตัวใหญ่ไม่มี นะครับ สองตัวครับ ครับ มาดูในสระนี้ครับใส่ไว้หลังนึง ในสระนี้ไม่น่ามีหรอกครับเพราะว่า มันน่าจะมีงูเพราะว่า น่ะ โอ้ดูดิครับพูดยังไม่ขาดคำเลย กบโดดลงกบขึ้น พอกบโดดลงปุ๊บกบจะขึ้นเลย เหมือนกับว่ามันมีงูมันก็ไม่กล้าอยู่ โน่นโน่นเห็นไหมครับ เมื่อวานเจอกบตัวใหญ่ครับมันโดดลง โดดลงแล้วมันขึ้นเลย มาดูกันครับ เผื่อมีถ้ามีตัว โอ้มีครับ ตัวงามเลย น่าจะสองตัวครับ โอ้ สองหรือสามตัวนี่ครับตัวใหญ่เลย นี่ครับ นี่ครับ สองหรือสามตัวไม่รู้ครับตัวใหญ่เลย น่าจะสามตัวครับ ลองเทดูครับ ตัวใหญ่ๆสามตัวครับ นี่ครับ ได้มาอีกสามตัวครับ มาไปกันต่อครับ เดี๋ยวเรา ยกสระนี้แล้วเราก็จะลงห้วยก่อน แล้วเราก็ไปยกอีกสระหนึ่งเพราะสระนั้นมันอยู่ไกลครับ ก่อนที่จะมาใส่เนี่ยวันที่ฝนตกหนักเนี่ยมีรอยคนมาใส่แล้วนะครับ เห็นมีรอยคนมาใส่แล้ว ทั้งสองสระเลยนะครับ ตรงนี้ นี่อย่างว่าแหละครับฝนตกมาใหม่มันก็ลงใหม่ มาดูกันครับมีตัวไหม ใส่ไว้สระละหลังสระละหลังครับ นี่ไงเนาะ โอ้สระนี้ไม่มีปลาไหลครับ ไม่มีครับ แปลกมากครับสระนี้น่ามีปลาไหลมาก ไม่มีครับ ไปกันต่อครับมาดูในห้วยครับเนี่ย ใส่ไว้สี่หลังครับ เมื่อกี้ไปยกในสระมาสามหลัง มีสระหนึ่งไม่มีปลาไหลเลยครับ น่ามีมากครับแต่สระไม่น่ามีปลาไหลกับมี อืม หรือว่าเขาใส่ไปหมดตัวแล้วก็ไม่รู้ครับพอเห็นรอยเขาใส่อยู่ อ่ะ มาดูในห้วยครับ เห็นมีรอยคนมาย่ำ เหมือนเขาจะมาช็อตปลาหรืออะไรนี่แหละ เผื่อมันหลงเหลือขึ้นมาใหม่ครับ ลุ้นกันครับ โอ้มีครับตัวงามเลย นั่น โอ้หลายตัวครับ สองตัวครับสองตัวงามเลย นี่ครับ สองตัวงามเลย อ่า ครับ ได้มาสองตัวครับ งามเลยครับ นะเก็บครับ ไปต่อครับ เดินไปตามทุ่งหญ้านี่ครับ จำไม่ได้ว่าใส่ตรงไหนบ้าง อ๋อ ฝั่งนี้ครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับขอเอากล้องมุมมอง ฝั่งนี้ครับ ดูหลังนี้ครับ กล้องติดหน้าอกก็ จะสายๆหน่อยนะครับ ดูครับหลังนู้นเข้าไปสองตัวแล้วดูหลังนี้ครับ โอ้มีตัวเหมือนกันครับ ตัวไม่โตครับตัวเดียวครับ เข้าตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับ เอาแล้วมาอีกหนึ่งตัวครับ ไปต่อครับ ยกมาแล้วห้าหลังได้มาเจ็ดแปดตัวครับ ดูหลังต่อไปครับ ลุ้นกันครับ มดเยอะจังเลย โอ้หลังนี้ไม่มีครับ ไปต่อครับ โซนนี้หลังสุดท้ายครับ มีหลังหนึ่งฟาวไปแล้วครับ อ่ะ ลุ้นกันครับ มีตัวไหมโอ้หมดเยอะครับ หมดเยอะมากครับ อ่ะลุ้นกันครับ โอ้มีครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ สองตัวเล็กๆครับ นี่ครับ มดเยอะมากครับ เอาได้มาสองตัวครับเล็กๆครับ ไปต่อครับ ใส่ในสระนี่หลังหนึ่ง หลังสุดท้ายแล้วเหรอครับ สระนี้เคยมาใส่นะครับมันเข้าไปแล้วสองตัว แต่เบ็ดปอมเยอะมากครับ ลุ้นกันดูครับ มีแต้มมีตัวไหม โอ้โคนเยอะจังเลยครับ ไม่มีครับนี่ ตัวไม่โตหรอกครับตัวเดียว เดี๋ยวสองตัว สองตัวครับ นี่ครับ เอาได้มาสองตัวครับ งามอยู่ครับ กลับมาสรุปผลงานวันนี้ ก็ ในห้วยก็ได้อยู่ครับสี่ห้าตัวแต่มันตัวเล็ก ตัวใหญ่อยู่สองตัวเอง ได้ในสระครับหกตัว เจ็ดตัว เดี๋ยวไปสู่ผลงานที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชมมาสรุปผลงานวันนี้กันครับ ปลาไหลก็ได้มาอยู่ครับสิบ น่าจะได้สิบตัวอยู่ครับ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับวันนี้เพราะว่า ในสระก็มีรอยคนไปใส่แล้ว เขาไปใส่ก่อนผมทุกสระเลยครับ นี่ครับแต่ก็ตัวงามอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่ สิบกว่าตัวก็ถือว่าผ่านอยู่ครับเนี่ย เพราะว่าในห้วยก็ได้ตัวใหญ่อยู่สองตัว เข้าหลังหนึ่งสองตัวงามๆเลยครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับ สิบตัวสิบเอ็ดตัวแล้วครับเนี่ย จัดไปเยอะเหมือนกันครับ ต้มแปดหลังครับ เหยื่อ เหมือนเดิมครับสี่อย่างหอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่ แล้วก็ไส้เดือน ถ้าท่านมีปูนะครับหาปูสดนะครับทุบใส่นะครับปลาไหลใหญ่มันชอบกินปูสดเนี่ย เข้าตัวใหญ่อยู่ครับมีตัวใหญ่หลายตัวอยู่ บ่อคิดว่าไม่มีปลาไหลแล้วดันมีครับแต่บ่อที่น่าจะมีปลาไหลน่าจะเข้าเขาหมดแล้วไม่เหลือเลยครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ